สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ ผมพ่อมดมีคาร์ไบด์นะครับ ครับ งวดที่แล้ว นี่ได้โชว์การเขียนแบบตัวนี้เข้าไปนะครับเนี่ย เขียนมือนะ มีลูกค้านะครับ ต้องการจะให้ทำอุปกรณ์ พิเศษ เพราะว่าลูกค้าไปดูมาจาก YouTube นะครับเลยอยากได้ ก็ ปรึกษาผมว่าจะทำยังไงก็เลย ส่งคลิปมาแล้วก็ผมก็ไปดูสเก็ตมาได้เป็นแบบนี้นะครับสเก็ตมาได้เป็นแบบนี้ แต่ในวันนี้นะครับ ผมได้ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะมันก็จะทำไม่ยากเท่าไหร่หรอกนะผมได้ทำเสร็จแล้วนะครับ เรียกว่าอุปกรณ์อะไรไม่รู้นะฮะเสร็จแล้วเดี๋ยวผมให้ดู นะครับ นี่ครับ นี่ ไม่รู้เหมือนแบบหรือเปล่านี่ พอจากในแบบก็เขียนออกมาได้ประมาณนี้ ดู สภาพจากแบบนะกับตัวจริงนะครับ เดี๋ยวอันนี้อธิบายแบบเร็วๆหน่อยนะครับ เป็นตัวอุปกรณ์นะครับ เวลาเรากลึงนะครับเวลาเรากลึงนี้นะครับ กลึงแล้ว ชิ้นงานนะครับถ้าเกิดใช้มีดมือสองนะครับ เหล็กนะครับก็จะมี จริงๆแล้วเหล็กโดยธรรมชาติของมันนะเวลาเรากลึงเนี่ยนะครับ มันจะมีเป็นเสี้ยนนะครับเสี้ยนนี้ถ้าหมายถึงว่าถ้าเราใช้กล้องนะกล้องที่เป็นแบบจุลทรรศน์ซูมลงไปมันจะเป็นเขาเรียกว่า เวลาเราใส่ลูกปืนหรือว่าใส่อะไรที่เป็นอุปกรณ์ที่ มีความละเอียดต่อผิวสูงเนี่ย ไอเสี้ยนที่อยู่ตรงผิวงานเนี่ยนะครับมันจะ ทำให้เกิดแรงเสียดทานในการสวมใส่นะครับ ลูกค้านะครับไปเห็นอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ ผมก็ไม่ทราบว่ามันชื่ออะไรนะ อุปกรณ์ตัวนี้นะครับ ส่วนหัวนี่ครับจะเป็นเม็ดลูกปืนนะครับเป็นเม็ด เป็นลูกเหล็กนะครับมีความแข็งระดับลูกปืนนะฮะนะครับลูกปืนระดับลูกปืนเลยนะครับตัวนี้นะฮะ ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะเนี่ย ก็มีอยู่แค่นี้ลูกปืนสำหรับลูกปืนไว้ดันนะครับไว้ดันตัวนี้ไว้ดันลูกปืนตัวนี้นะครับ เพื่อเวลาใช้งานจะได้ ไม่ออกมานะครับตัวนี้ก็จะหมุนตาม นะครับลูกเหล็กเนี่ยครับดูสังเกตดูลูกเหล็กก็จะหมุนตามกัน นะครับนี่ หมุนตามกันลูกเหล็กตัวนี้จะมีความเรียบค่อนข้างมากเรียบเลยแหละนะครับเป็นเหมือนผิวเจียระไนนะครับ เดี๋ยวผมจะไป นะครับกลึง นะครับไปกลึงแล้วก็จะใช้อุปกรณ์ตัวนี้ รีดผิวให้ทุกคนได้ดูนะครับไป ผมจะทำการกลึงเสร็จแล้วนะครับนี่มาดูผิวนะครับ ดูผิวงานอันนี้ เป็นการที่ ผมใช้มีดกลึงนะครับทั่วไปนะครับกลึงเหล็กนะครับก็จะมีความเป็น เป็นลายเป็นเสี้ยนนะครับนี่ นะครับเดี๋ยวผมจะใช้อุปกรณ์รีดตัวนี้นะฮะมาถึงสักครึ่งหนึ่งนะฮะเพื่อให้ดูว่ามีความแตกต่างระหว่างผิวกัน ยังไงครับเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวผมจะ ทำการ นะครับ ใช้งานอุปกรณ์ตัวนี้ให้ดูนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มป้อนแล้วนะฮะ สักครึ่งหนึ่งนะครับ เพื่อทุกคนจะได้เห็นว่าผิวงานมันแตกต่างทาน้ำมันนิดนึงนะครับเพื่อเป็นการลด อ่อนเดี๋ยว ต้องล็อก ให้แน่นหน่อยนะครับเพราะว่างาน มันจะมีอาการดิ้นนะฮะถ้าเกิดเราไม่ล็อกไม่แน่นนะครับขนาดของผมยังดิ้นเลยนะครับตอนนี้ นี่ครับผมเดินแล้วนะฮะ นี่ครับ ผมป้อนตรงนี้นะครับเพราะว่าตรงนี้มันจะติดนะครับดู อันนี้เป็นเหล็กที่เก็บมาเป็นเศษเหล็กๆนะครับ ดูนะครับนี่ เริ่ม เดินนะครับดูผิวงานจะมีการแตกต่างนะครับ จากที่ เรากลึงเมื่อกี้นะฮะ ผิวงานจะเปลี่ยนไปนะครับเพราะว่า จะโทนลูกปืนตรงนี้นะครับเม็ดลูกปืนตรงนี้ นะครับบด ให้มันเรียบนะครับเดี๋ยวผมหยุดให้ดูนะครับ นี่ นะครับนี่ นะครับเนี่ยพอเอามือลูบดูนะครับตรงนี้จะมีความสากตรงนี้จะลื่นไปเลยนะครับ จะลื่นไปเลยนะ ตรงนี้จะลื่นเพราะว่าโดนลูกปืนชุดตรงนี้นะครับ หรืออาจจะกินย้ำก็ได้นะครับอาจจะกินย้ำนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมกินย้ำให้ดูอีกทีนะครับ อาจจะมาโดนมาปลายมากไม่ได้เพราะว่ามันติดหัวนะครับ นี่ฮะ นี่ครับ ผมป้อนลึกลงไปอีกนะครับ นี่ครับ เห็นว่าผิวงานเริ่ม เปลี่ยนนะครับเพราะว่าแต่ถ้า ทุกท่านทำก็ให้ตรวจเช็คความโตของชิ้นงานก่อนนะครับ เนี่ย นะ หัวจะมีสายนิดๆเพราะว่ามันเป็นเพลาเก่านะครับอันนี้เอามาทำให้ดูเฉยๆนะครับนี่ นี่ฮะ เนี่ยชิ้นงานจะโดนกดลงไปมีรอยกินอยู่นะครับ นี่ครับกินไปแล้วนี่ พอนะครับนี่ ถ้าเอามือลูบดูนะฮะเนี่ย จะมีความแตกต่างมากครับตรงนี้จะเรียบ ส่วนตรงนี้ก็จะมีจะสากนะครับถ้าเอาไปใช้ในงานสลักอะไรเนี่ยนะฮะที่จะต้องสวมนะครับผมว่า อุปกรณ์ตัวนี้ผ่านนะครับ อุปกรณ์ตัวนี้ผ่านเลยถ้าจะใช้งานเองก็ทำสามารถทำได้นะครับเนี่ย ตัวนี้ผ่านนะครับส่วนตัวนี้ผมต้องทำส่งลูกค้านะครับ ทางใต้นะครับอำเภอทุ่งสงนะครับ นะเนี่ย โอเคนะครับมาดูชิ้นงานนะครับ ใครอยากทำก็ทำได้เลยครับผมไปแล้วสวัสดีครับ